ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะอาสาเป็นแม่ครัวหนึ่งวันนะคะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วที่วัดหนองนวลในวันนี้นะคะ ก็จะมีงานประชุมกัน ซึ่งก็อาทิตย์หน้าจะมีงานบุญใหญ่ที่วัดหนองนวลนะคะ ก็จะคนในหมู่บ้านก็จะรวมตัวกัน แล้วก็ทำเป็นเจ้าศรัทธา แล้วก็เขาเรียกว่าตั้งถ้ำนะคะ ซึ่งก็จะมีงานสวดงานอะไรทำให้หมู่บ้านอยู่ดีมีสุข สุขภาพทุกคน แล้วก็ทำให้ในหมู่บ้านเนี่ยปลอดภัย กิจกรรมทำบุญนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งนะคะ ที่จะถ่ายทอดประเพณีงานบุญวัดหนองนวลให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะทุกคน งานบุญวัดหนองนวลก็ทุกอาทิตย์วันพระก็จะมีอยู่แล้วเนาะ อันนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นงานบุญใหญ่ตั้งถ้ำนะคะเนาะ <laughs> ภาษาไทยใหญ่ก็จะเรียกว่างานตั้งถ้ำนะคะ อ๋อ <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะก็จะมีงานประชุมกัน ส่วนตัวน้องแป้งก็จะไปช่วยทำกับข้าวนะคะ รวมทั้งคุณแม่นะคะ แต่เมื่อกี้ได้ถ่ายไปแล้วว่าขาหมูนะคะ วันนี้จะถ่ายเมนูขาหมูให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ขาหมูเนี่ยจะบอกว่าแม่บอกว่าขาหมูเนี่ยมันจะมีสี่ขาใช่ป่ะทุกคน ก็ขาข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ขาหน้าเนี่ยเนื้อจะเยอะกว่าขาข้างหลังนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือแม่บอกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน <laughs> ไปช่วยกันที่วัดค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงหน้าฝนนะคะ ต้นไม้อะไรก็จะเขียวแบบชุ่มฉ่ำไปหมดเลยค่ะ ไปช่วยกันเลยค่ะ จะเอามือคนไปด้วยไม่ได้นะ อันนี้มันจะเป็นมือหมู
อันนี้มือหมู ขาหน้าก่อน
ขาหน้ากันนั่นน่ะ เอาเรื่องนำๆเนาะ
ขาหน้านี่หมักเลยขาหลัง
อ๋อ
คนเฒ่าโบราณเนาะ
อ๋อ คนเฒ่าโบราณบอกว่า ขาหมูเนี่ย เวลาขาข้างหน้าเนี่ย เนื้อจะเยอะกว่าขาข้างหลัง
อธิบายความหมายว่าคืออัน
อันไหน
ข้างหลัง ตั้งหลังมา ป่นมาเนี่ย บ่มัก
อ๋อ
ไปเนี่ยเจริญขึ้นใหญ่
อ๋อ ว่าซะ เดี๋ยวนางเป็งอธิบายให้ โอ้โห โอ้โห
เขาว่าขาหน้า
เวลาจะทำขาหมูเนี่ยจะต้องแบบว่าย่างไฟแบบนี้ก่อนใช่ไหม เพื่อทำให้ขนหรือว่าหนังอะไรมันแบบนี้เนาะ มันจะได้ไหม้ไปนะคะ
มันถึงแค้ว
มันจะไม่ได้คาวนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของคนไทยใหญ่เจ้า มันจะดำปี๋ไปหมดแล้วนะคุณนาย ดูสิ อุ้ย มันต้องเอาหลุดใช่ไหม อ๋อต้องเอาออกมานะตรงนี้เป็นเล็บมันเนาะ
อันกัดเก๋
ครับ อืม ที่คิดดีจังเลยคุณนาย ออกแล้วเหรอใช้มือไม่ได้นะมันร้อนเนาะ อ๋อต้องเอาออกทิ้งใช่ไหมนี่ เขาไม่เอาเนาะ
เก็บมาทางนี้
อันนี้เลย เป็นอะไรอย่างนี้
เก๋
เล็บขาหมู นี่เล็บมือ เล็บมือนาง
อันนี้ก็เป็นตังมือ
อันเนี้ยตังมือมีเล็บนะ
อันนี้ก็เป็นมือ มือ มันขา
จะตามติดขาหมูนี่ไม่หยุดแล้วจ้ะอุ้ย เอาต้องขุดขุดขุดแบบนี้ใช่ไหมคะคุณนาย เมนูวันนี้กี่เมนู 4-5 เมนูไหมคะทั้งหมดหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 2,000 บาทหมดไหม 200,000
ไม่ค่ะ
หมดเหรอ รวมๆประมาณ 200,000 จะได้กี่โต๊ะประมาณ 4-5 โต๊ะไหม ได้อยู่เนาะ ประมาณ5 โต๊ะ 200,000 ถ้าถือว่าโต๊ะละประมาณ400ได้อยู่ถ้าทำเองไปซื้อไม่ได้หรอกโต๊ะจีนแบบเนี้ย ดู ไปล้างน้ำอุ่นอีกทีก่อน อ้าวยอดกอก ไปเอาพองเลยโอ้มาเห่างอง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 จะมาเอายอดกอกไปใส่ขาหมู
การขึ้นตัวน่ะ
การขึ้นแล้วติดไปถ่ายนี่อารมณ์มาคือก็มี มาเห่างอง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 งที่ไหนอ่ะ แค่นั้นเอาอะฮะนั่น
เอาที่ไหน
ว่าได้ไปมดคืนเหรียญเนี่ย
ขึ้นอะไรเข้าไปลงมา
ที่จะอันนั้นอ๋ออะไรอยู่ในนั่น เอายอดกอกไปใส่ขาหมูค่ะโอ้มีไหมเนี่ย
อะไรอยู่น้องต่อยกันนะ
หรือต้องดอกกันนะ ว่าในคืนนี้ล่ะ
มันไหนไม่เขียวกว้างเลยนะ ไม่เขียวกว้างเลยไฟ นะฮะเอาไอ้ตู้มากว้างแล้วเคี้ยวหักไปแล้วนะ
มีตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็ใจเหมือนกันนี่นู้พี่มน อันนี้มันใจอันนี้
อันนี้ผักขี้อ่ะ
อันนี้ผักขี้เอาสีแรงๆนี่ผักขี้อ่ะเนาะ
เออ
อันเราผักขี้ก็มี ติดอะไรวะนั่น โอ้ย โอ้ ตกหมด ใส่ขาหมูเป็นสองขอนนะเจ้า
สองขอนก็แล้วอ่ะ
สองขอนก็แล้วเนาะ สมหวานออตอด เอ๊น้องแป้งนะคะได้มาเอายอดกอกนะคะเพื่อที่จะไปใส่ ต้มขาหมูนั่นเองนะคะทุกคนเมนูวันนี้ก็จะมีต้มขาหมูแล้วก็เมนู หมูอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาแล้วก็คั่วเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าหมักน้อยนะ เดี๋ยวน้องไปให้ดูนะคะเมนูวันนี้ก็น่ากินค่ะแล้วก็จะต้องมีน้ำพริกหลักๆนะคะ อ่ะ โอ้ยเดินขึ้นมาไปเอานี้มาหอบเลย จริงๆหมู่บ้านหนองนวลเนี่ยตรงวัดเนี่ยมันจะอยู่บนเนินนิดหนึ่งนะคะทุกคน นี่เลย ก็ไม่ค่อยจะมีใครเท่าไหร่นะคะ คุณแม่คุณนายเนี่ยจะต้องอาสา เป็นแม่ครัวทีม <laughs> ก็มีค่ะมีแต่ว่ามีไม่ได้มากเท่ากับเราจะจัดงานใหญ่เนาะ ต่างคนก็ต่างมีงานทำใครว่างก็คือมาช่วยนะคะ จะบอกว่าเมนูวันนี้ก็มีประมาณ 4-5 เมนูนะคะเราใช้จ่ายแบบว่ามาทำเองเนี่ยหมดไปอยู่ 200,000 เนาะ ถ้าเราไปซื้อแบบโต๊ะจีนมาเนี่ย ประมาณ5โต๊ะประมาณคิดไปประมาณ 400,000 500,000 โอ้ยเป็นครึ่งเลยนะทุกคน ยุคนี้เนี่ยเรา คนที่จะประหยัดก็คือ เราต้องประหยัดแล้วค่ะเพราะว่าอะไรสินค้าข้าวของชีพอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงนะคะทุกคนอันนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะก็คือจะมีคณะสงฆ์นะคะ ประชุมอยู่ในวัดนะคะทุกคน ก็ถ้าประชุมอะไรเสร็จก็คือ รับประทานอาหารเพียรกลางวันนะคะแล้วก็พออาทิตย์หน้าก็จัดงานค่ะทุกคนรอดูนะคะ เย้รับบุญด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดกอกเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยฝนก็ตกแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ ยอดกอกสวยๆเมนูหมูวันนี้ ตามติดขาหมูสองขา นายขอดูหน่อยค่ะอันนี้ หุงข้าวด้วยเตาฟืนนะคะเดี๋ยวเราจะกินน้ำข้าวนี่มีประโยชน์ ที่บ้านเราจะใช้เตาฟืนเท่านั้นนะคะ ไม่มีเตาแก๊สค่ะ ประหยัดไปอีกหนึ่ง
เดี๋ยวอ่ะ
ใช้เถอะ
ทำมาเสร็จอ่ะ
น้ำพริกปลานี้มี
ทำเข้ากันเออ เอามาเสร็จเลย มือยาวแต่เลี้ยวเนี่ย
ปัด
เพิ่นชูที่ดู ว่าเขาปีไหน
อ่ะ
เพิ่นชูดูว่าเขา
จอย
ใช่ อันโนเทคนิคอะไรคะเนี่ย อ้าวแม่ใส่ในปุ้งนิ่มเหรอ กินในปุ้งนิ่มแล้วเนาะ
เออ
อ้าว
แล้วก็เอาน้ำมาเผาใส่
น้ำข้าวน้ำข้าวแล้วก็ใส่น้ำนมใส่เกลือ
อืม
ต้องเอาน้ำออกนะคะ ถ้าไม่กินก็ใส่น้ำให้พอดีก็ได้อยู่ เราจะกินน้ำข้าว มีประโยชน์
ก็คนหงมอ10 โลคนละอ่อนเกลือ1,000 1 โลอ่ะ
เออ ดูการนึ่งการหุงข้าวนี่ เขาแม่ก็ต้องมีใส่ถ่านตั้งเหนือตั้งใต้ เท่เท่เท่ อบเหรอ อบเขาอันนี้ มันจะอร่อยนะเวลาเราหุงข้าวด้วยเตาฟืนเนี่ยโอ้อันนี้ใส่อะไรอีกแกงอะไร ไม่ใส่ต้มอย่างนี้ต้มขาหมูนั่นนะเนี่ย ต้มขาหมู ใส่หอมแดง พริกขิงค่ะแม่นี่เป็นอย่างเนี้ย ฮะ สีเปีย หมูอุ๊บอะไรหมูอุ๊บ
มันสามจันก็มี
มันสามจันก็มีอาจารย์ไฟก็มี เอ๊ทุกคนนางแปงเดินมาซื้อ หมักว้าวแล้วก็นมเพื่อที่จะไปใส่ นมนี้จะไปใส่น้ำข้าวนะคะ หมากว้าวนี่จะไปใส่ขาหมูอีกแล้ว ต้องใส่หลายๆอย่างกับข้าวเมนูคนไทยใหญ่นะคะรอดูหน้าตา แต่ว่า มันจะอร่อยแน่นอนรับประกันนางแปงเดินขึ้นเลินดงเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีมอเตอร์ไซค์ เฮ้ย ออกกำลังกายแต่เช้าเลยจ้าแต่ก็ไม่เช้าแล้วนะคะก็จะ10 โมงแล้วค่ะ ไป หอบเลย ไป
เขาเห็นอะไรมาล่ะ
ต้องคุดไปเอาหัวขาเนี่ยเนาะ
เอามาป้าต้นป้า เดี๋ยวแบบเนียบ
อุ้ยขาหมูเราต้มมาเป็นอย่างนี้แล้ว โอ้
นั่นน่ะขึ้นมาล่างเลยป้าหมองมงนั่นน่ะ
อันนั้นเรามาอย่างก็มาแล้ว
กาลองหนึ่งเลยสองตั้ง เลยป้าหมองต้นหมองล่างหมองมงโอ้หมุนเก่า
อันจ้ะกินน้ำข้าวน้ำข้าว
กินเลย
ผู้ใส่รายการเท่ากันดีอันคว้าพอแล้วเนาะ
กินเลย
กินน้ำข้าวน้ำข้าวจ้า ใส่น้ำนมเฉย
นุ่นขึ้นอ่ะ นุ่นเอาอะไร
อันนี้
ๆก๊อกใหญ่ก็เลยกินใหญ่ค่ะ
อันนี้ทุ่มแค่37เนี่ยลูก
ไป
สองกัดสามกัด
น้ำข้าวน้ำข้าว แล้วก็ใส่น้ำนมใส่กาแฟนิดหน่อยนิดหน่อยจ้า
ค่ะ น้ำข้าวน้ำข้าวน้ำข้าวต้องใส่กาแฟด้วย
น้ำข้าว แก้วก็มีแค่4แก้วละจ้า
จ้า ให้คนละอึกละอึกละจ้า ก็ต้องตาใส่กับสีมันไล่กัน
มาอยู่ไหม
ส่วนมากคนใกล้มีสามแก้วเนี่ยมีสี่แก้ว
ให้คนละอึกละอึกละจ้า
เอาไปเลยจ้า ใส่น้ำนมเลยจ้าเอามากิน
เตาเตาเลยเตาเตานี่เลยเตาเตาเลย
ผมเคยกินแก้ว กินแก้วนะคะ นี่ใส่น้ำนมนะคะ
ใส่แล้ว
อะไรวะไม่รู้
เตาเตาเลย
อะไรวะ
สองก็พอแล้วพอแล้ว
สองก้อนหนึ่งอันค่ะโอ้
ฮัลโหล อะไรอะ เป็นเล่งวันนี้ให้ข้าวพัดไหม
ฮัลโหลมีไก่นะแน่กะ
มีไก่นะค่ะ
ฮัลโหลมีไก่นะเนาะ ป้อมไก่เปิ้นเอายามา ยาไก่มาปั่น
กินอะไรไก่เนี่ย
ก็กินอะไรไก่
อันนั้นใส่กาแฟที่นอนเนี่ย
ใส่แล้วใส่กินด้วยกว่าแน่หวานกันเดียวแน่
หวานแต่
หวานเออไหน ก็กินได้เหอะสั่งจีขึ้นมาเนี่ยนะมันหวานเต้
เจ๊ก็วันนึงนายพูดใช่ใช่ละไปนี่มันไม่ใช่ อินเลย
หมู่บ้านนี่ช่อง
เนี่ยน้ำเนี่ยหมอมือ
เนี่ยนะ
ก็ขาหมูลางตั้งแต่
เวลา10กำคอยยาว
หนึ่งร้านนี่นะ กำจังกิน
มีผักกับน้ำพริกผักกับน้ำพริกจิ้มมีหมอกน้ำหมอกน้ำกินน้ำ หมอกน้ำ
ล่างเดินตั้งมันเนาะ
น้ำพริกปลามื้อนี้เรากินน้ำพริกปลาเพราะวันสิได้เรากินตัดตลดแก
น้ำพริกในที่เขาทำสุรกินเนาะ
เออน้ำพริกปลา
ทำบานเนี้ยทำตัว
ทำตัวกันนั่นแหละตัวโมเขาเนาะ
<laughs> เบาเลย
โอ้กินเนอะใส่ใส่ ตั้งเตียนติดจานนั้นเป็นเนื้อนี่ยาวนะ กำโค้งกับโคโรย กับโคโรยกินทั้งก้อยเหมือนหับกันกับปลาเต้นได้เลยเนี่ยอะไรก็มันเนี่ย
โอ้ยต้มขาหมูขอดูหน่อยอันยอดกรอบเมื่อกี้เขาใส่ยังไง
ใส่เยอะกรอบ
อันนี้ยอดกรอบ
มันนะ
อ๋อ เออนั่นแหละ ตัดความมัน มาว้าว แล้วก็พริก ใช้เอาคุณจ้ะ ข่าขิงพริก จ้า
เอาวางใส่แล้ว
ของหลวงให้หลวงพ่อคุณ
ช่องหวานนะหวานเดียว
หวานเดียวหวานเดียวแค่หวานเดียวเนี่ย
หวาน
หวานหวานหวาน
เขียน จำนวนหน่อยนะที่มาปั้นต่อ วาสนาเนี่ยปั้นก้อนมันนะก้อนเนี่ยตรงนี้แล้ว
ที่มาปั้น
เอาแท่งมาได้เนี่ยใหม่แท่งมาพุทธเจ้าคิดแล้ว
คำ ตักดีๆตักหวานหวานนังเขา ในห้างลีไหน อ๋อลืมกลับเป็นเขาดีเฮิรนเฮา
ดีมุดเก่า
ก็หังลีเหมือนนางเป้งเจ้า เอ๊ะ ตากแทง หังลีเหมือนเจ้าเขาตีเฮิรนเฮา <laughs> โฆษณาอีกแล้ว เขาสวยๆ เปิ้นบอกว่าเขาเมืองเฮานี่เหมือนเขาญี่ปุ่นวะเนี่ยเต้ก็เนอเอาไปนอนอุกับร้านญี่ปุ่นเนี่ยเขากินเขาเนี่ยเหมือนเต้ใส่มันนุ่มๆไม่ใช่ไหนน่ะ เขาญี่ปุ่น
เจ็บ
มาบอกว่า
เชื่อมีบ้านก่อน
นั่งเลยนะ
กิน
สัพพะโลกาเปนิโมโตสัพพะสันนาภวจิโตสัพพะเวรมณิกันโตวิโ
မၼ်းမီးလူး ၸုတ်ႉၸုတ်ႉ ၵွၵ်းတူၺ်းလူး ၸုတ်ႉၸုတ်ႉ ဝၼ်းသၢမ်တေႃႇမီး ၵွၵ်းတူၺ်းၶႃႈလူး ဢၼ် တူဝ်လဵၵ်ႉၼႃႇ မၼ်း ၵူၼ်းသၢမ်မီး ၸုတ်ႉၸုတ်ႉ ဝၼ်းသၢမ်မီး
ၼႆႉ ပႃး
မၼ်းပႃးမႃး ပႃး ၼႆႉ ပႃႇရမီႇၼႆႉ
တႄႉၵေႃႈမႃး တႄႉၵေႃႈမႃး
ဝၼ်းၵဝ်ႈ ၸုတ်ႉၸုတ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းပဵၼ်သၢမ်ၼႃႇ ၸုတ်ႉဢႃႈ မႆႈႁူႉ
ၸုတ်ႉပဵၼ်တူဝ်လီၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်မၼ်းလႄႈ
ပႆၼႃႇ ပႆမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။
ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉယိင်းၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇၸွႆႈဢႃႈ။
ႁူႉ ႁူႉ ယိင်းႁူႉ သၢမ်ပႆၼႃႇ ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉပဵၼ်သီၶၢဝ်ၼေႃႈ။
ၶဝ်ၵေႃႈလိူၵ်ႈလိူၵ်ႈမႃးယူႇလႃႈ ယႅၵ်ႈၵၼ်မႃး။
เย้ ทุกคน วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปกิจกรรมทำกับข้าวที่ได้ถวายอาหารเพลที่วัดหนองนวลในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เราต้องอยู่ให้เป็น ประหยัดให้ได้ เท่าที่ประหยัดได้ก็คือต้องประหยัดนะคะ และเราเนี่ยทำได้เท่าที่แบบเราไหวนะคะทุกคน <laughs> โอเค ก็วันนี้นะคะ ได้เห็นเมนูอาหารกับข้าวคนไทยใหญ่นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรมากนะคะ จะบอกว่าเวลาคนที่นี่เขาทำกับข้าวเนี่ย ไม่ได้เน้นแบบปรุงซอสหรือว่าปรุงน้ำอะไรต่างๆ นานาเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะเน้นพวกเป็นเกลือนะคะ หรือไม่ก็ผงนัว แต่ไม่ได้มากนะคะ แล้วก็ผงซุปไก่เหรอคะ ผงไก่เหรอคะ อันนี้ก็แทบจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะ ที่บ้านน้องแป้งก็จะเน้นแบบพวกเป็นถั่วเน่า ถั่วเน่าเป็นหลักๆ เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกพริก เป็นอาหารรสที่เค็ม ออกไปทางรสเผ็ด อย่างเช่นน้ำพริกก็คือจะต้องมีผงถั่วเน่านะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปด้วย ไม่ได้มีซอส หรือว่าไม่ได้มีน้ำปลาร้า หรือว่าไม่ได้มีน้ำปลาอะไรนะคะ ก็คือสามารถเป็นเมนูอาหารไทยใหญ่ได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มาบอกแล้วก็เห็นเมนูกับข้าวคนไทยใหญ่อีกคลิปหนึ่งใน EP นี้นะคะ ก็ช่องน้องแป้งเชียงตุงเนาะทุกคน วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะ น้องแป้งคือรู้สึกว่าตัวเองโตมาอีกหนึ่งขั้นตอนที่สามารถช่วยคนเข้ากับในสถานะที่ ช่วยทำอาหารได้แล้วนะคะ รู้สึกว่าดีใจ ตัวเองทำได้เท่าที่ตัวเองช่วยได้แล้วอย่างเนี้ยค่ะ ดีใจมากๆนะคะทุกคน ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อีกไม่นานนะคะ น่าจะสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนนี้ ใกล้สิ้นเดือนนะคะ ก็จะมีงานตั้งธรรมที่วัดหนองนวล อย่างเช่นประมาณ 3 วัน 3 คืนอย่างนี้เนาะ ก็เป็นงานกิจกรรมงานบุญบ้านหนองนวลค่ะ โอเค แล้วน้องแป้งจะถ่ายทอดประเพณีวิถีชีวิต แล้วก็วัฒนธรรม พี่น้องชาวไทยใหญ่ พี่น้องเชียงตุงนะคะ ที่อยู่ในรัฐฉานประเทศพม่านะคะ โอเค ฝากถึงพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องน้องแป้งเชียงตุง แล้วจะได้เห็นกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่จะเป็นวิวหลังบ้านน้องแป้งค่ะ ที่มีหนองน้ำนะคะ ก็ที่น้องแป้งได้สร้างดาดฟ้าไว้เล็กๆน้อยๆบนตรงนี้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ให้น้องแป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ